เมื่อราวๆเกือบ10 ปีก่อน ธุรกิจครอบครัวของอาร์มเกิดล้มละลายเพราะถูกหุ้นส่วนโกง ตามมาด้วยหนี้สินมากมายเกินกว่าจะจ่ายไหว ตอนนั้นน้องชายของอาร์มยังเรียนอยู่ ส่วนคุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เด็กหนุ่มจึงต้องกลายเป็นเสาหลักของบ้าน ด้วยวัยเพียงแค่18 ปี อาร์มพยายามทำงานพิเศษเพื่อส่งเสียตัวเองและน้อง รวมไปถึงใช้หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้น แต่เพราะอายุเพียงแค่นั้น แถมมีวุฒิแค่ม.6 รายได้ของอาร์มจึงได้ไม่มากนัก หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว ก็แทบจะไม่พอกินด้วยซ้ำ อาร์มเครียดมาก เพราะไม่รู้ว่าจะหางานที่ได้เงินดีๆ เพื่อให้พอกับค่าใช้จ่ายของคนทั้งครอบครัว และยังมีเวลาเรียนหนังสือด้วยได้อย่างไร จนกระทั่งเขาได้ไปปรึกษาเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นแนะนำให้อาร์มลองไปเป็นเด็กส่งยาตามหมู่บ้าน ด้วยหน้าตาซื่อๆเหมือนเด็กเรียน และความเป็นคนอัธยาศัยดีจนคนแถวนั้นรู้จัก ก็คงทำให้ไม่มีใครสงสัยมากนัก อาร์มลังเลอยู่นาน เพราะรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และอันตรายเป็นอย่างมาก ถ้าหากถูกจับได้แล้วก็ เขาคงต้องถูกส่งตัวเข้าคุก และหมดอนาคตแน่ๆ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นที่จะได้เงินดีและเร็วเช่นนี้อีกแล้ว สุดท้ายอาร์มจึงตอบตกลงรับทำงานนี้ เพื่อนคนนั้นจึงพาเขาไปแนะนำตัวกับเอเย่นค้ายาที่อยู่ระแวกนั้น เพื่อเรียนรู้วิธีรับออเดอร์และส่งของ จนสุดท้าย อาร์มก็ได้กลายเป็นเด็กส่งยาอย่างเต็มตัว อย่างที่เขาบอกกันว่า ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนยิ่งสูง รายได้ที่ได้จากการเดินยาในแต่ละครั้ง เรียกได้ว่าไม่ใช่เล่นๆ ยิ่งยามีจำนวนมากเท่าไหร่ หรืออยู่ในที่ที่อันตรายเท่าไหร่ ผลตอบแทนก็จะยิ่งมากเป็นทวีคูณ อาร์มทำอาชีพนี้ไปได้ราวๆ1 ปี ก็สามารถใช้เงินปลดหนี้ให้กับครอบครัว จ่ายค่ารักษาพยาบาล รวมถึงส่งน้องชายเรียนได้สำเร็จ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้เงินมาได้อย่างไร แต่สุดท้ายเขาก็ถูกตำรวจจับได้พร้อมกับเพื่อน และดูเหมือนว่าคนหนึ่งในแก๊ง จะเป็นสายล่อซื้อในวันที่ถูกจับ อามรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งโลก ถล่มทลายลงมาต่อหน้า ในหัวเต็มไปด้วยความสับสนจนคิดอะไรไม่ออก เขาร้องไห้จนแทบจะขาดใจ ยิ่งนึกถึงครอบครัวเท่าไหร่ เขายิ่งเจ็บปวด ที่สุดท้ายแล้ว ทุกคนต้องมาผิดหวัง และถูกตราหน้าว่าเป็นครอบครัวค้ายาเพราะตัวเขา อามจึงได้แต่ยอมรับทุกข้อกล่าวหาที่ตำรวจมอบให้ และหวังว่าจะผ่อนโทษจากหนักให้เป็นเบา เพราะถ้าให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี เขาจะได้รับการลดโทษลงบางส่วน และถูกจำคุกเพียงแค่5 ปีเท่านั้น และนั่น จะเป็นประสบการณ์ที่เขาไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ในทางกายภาพ ชีวิตในคุกสำหรับเขา ไม่ได้ยากลำบากมากนัก แต่ก็ไม่ได้สุขสบายเช่นกัน เพราะมีกฎระเบียบมากมายที่ต้องทำตาม บางครั้งยังถูกเรียกไปใช้แรงงาน เช่นการขุดลอกท่อบ้าง ส่วนทางด้านจิตใจนั้น เรียกได้ว่าย่ำแย่เลยก็ไม่ผิดนัก อามรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก ได้แต่เหม่อมองกำแพงไปเรื่อยๆ ขณะที่วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า แม่ก็มาเยี่ยมบ้าง แต่ไม่ได้บ่อยมากนัก เพราะคุกแห่งนี้อยู่ไกลจากบ้านพอสมควร อามใช้ชีวิตอย่างราบเรียบในคุกมาตลอด ประพฤติตนเป็นนักโทษที่ดี และหวังว่าจะได้รับการลดหย่อนโทษบ้าง เพื่อนร่วมคุกก็เป็นคนอัธยาศัยดี แม้จะไม่ค่อยพูดอะไร แต่ก็คอยช่วยเหลือกันตลอด ส่วนพวกขาใหญ่ในคุกเอง ก็ไม่ได้สนใจอะไรเขามากนัก อาจเป็นเพราะหน้าตาจืดชืดชวนมองข้าม ดูแล้วคงไม่ใช่คนที่น่าเข้าไปหาเรื่องสักเท่าไหร่ แต่แล้ว เรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ อามทะเลาะกับนักโทษอีกคนที่เป็นลูกสมุนของขาใหญ่ จนถึงขั้นลงไม้ลงมือ เพียงเพราะเป็นแค่การมองหน้าธรรมดาธรรมดา ที่อีกฝ่ายหาว่าเป็นการมองหน้าหาเรื่องไปซะอย่างนั้น อามเองก็จำอะไรมากไม่ได้ เพราะเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมาก มารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่ผู้คุมโดนจับแยกกันแล้ว ทั้งที่อีกฝ่ายเป็นคนมาหาเรื่องก่อนแท้ๆ แต่เป็นเพราะอามเป็นคนที่คล่อมตัวอยู่เหนือร่างของอีกฝ่าย จึงทำให้ดูเป็นฝ่ายกระทำมากกว่า แถมคนนั้นยังเป็นลูกสมุนของขาใหญ่ ที่แม้กระทั่งผู้คุมเองก็ยังไม่ค่อยอยากจะยุ่งเกี่ยวเท่าไหร่นัก ดังนั้นเขาเลยกลายเป็นคนผิดไปเพียงฝ่ายเดียว ส่วนอีกฝ่ายแค่โดนตักเตือนและลงโทษเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อามได้แต่สบถด่าในใจตลอดทางที่ถูกพาตัวไปที่ห้องขังเดี่ยว พัสดีที่คุมตัวเขามานั้น เป็นชายวัยกลางคนท่าทางขึงขัง แต่อามสังเกตเห็นว่าพัสดีเหลือบมองเขาเป็นระยะระยะ ด้วยสายตาสงสารกึ่งเวทนา ในตอนนั้น อามคิดว่าพัสดีแกคงแค่สงสารที่เขาต้องกลายเป็นคนผิดเท่านั้น แต่เมื่อเข้าไปในห้องขังเดี่ยวแล้ว เขาจึงค่อยเข้าใจความหมายของพัสดี รักษาตัวด้วย ถ้าเจออะไรแปลกๆก็อย่าทักล่ะ พัสดีพูดออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ขณะที่ดันหลังให้อามเข้าไปในห้อง แกสวดมนต์เป็นใช่ไหม อามขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แล้วก็ตอบพัสดีออกไปว่า เป็นครับ งั้นก็ดี หมั่นสวดมนต์บ่อยๆนะ หวังว่าอีก2 อาทิตย์จะได้เจอกันในสภาพสมบูรณ์ คำพูดของพัสดีฟังดูน่าสงสัย แต่อามไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น สายตาเขากวาดไปทั่วห้อง ห้องขังนี้เป็นห้องสี่เหลี่ยม ที่มีหน้าต่างบานเล็กๆอยู่บานเดียว ประตูปิดแน่นหนา และมีช่องอยู่ด้านล่างของประตู น่าจะมีไว้สอดถาดอาหารเข้ามาเท่านั้น เหมือนที่เคยเห็นในหนังไม่มีผิด หลังจากกินข้าวเสร็จ และส่งถาดอาหารคืนไปแล้ว อามก็ออกกำลังกายด้วยการแกว่งแขน ขยับขาเล็กน้อย จากนั้นก็ล้มตัวลงนอน ไม่ว่าจะพยายามนอนอย่างไรก็นอนไม่หลับ ได้แต่จินตนาการนับแกะตามที่แม่เคยสอนไปเรื่อย เขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว แต่สังเกตจากอาหารที่มาส่งเป็นประจำ ทำให้พอเดาได้ว่า น่าจะผ่านมาแล้วสัก3 วัน หรืออาจจะนานกว่านั้น เพราะตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ อาหารการกินจากที่แย่อยู่แล้ว ก็ยิ่งแย่ลงไปอีก เพราะดูเหมือนว่าผู้คุม จะไม่ค่อยสนใจความเป็นอยู่ของนักโทษที่ถูกขังเดี่ยวมากเท่าไหร่นัก วันหนึ่ง ขณะที่อามนั่งพิงที่ผนังและขยับตัวไปมา จึงทำให้แผ่นสีที่ผนังหลุดลอกออก ซึ่งบริเวณที่สีหลุดลอกออกมานั้น เผยให้เห็นคราบสกปรกสีคล้ำๆเป็นวงแผ่กว้างอยู่บนผนัง เมื่อเขาลองลอกสีบนผนังดู ก็ปรากฏเห็นว่าที่ข้างๆคราบสกปรกนั้น มีอักขระบางอย่างเขียนไว้อยู่ ด้วยความเก่าทำให้อามอ่านไม่ออกว่ามันเขียนว่าอะไร เผลอๆอาจจะไม่ใช่ภาษาไทยเสียด้วยซ้ำ จู่ๆก็มีเสียงกุกกักกุกกักดังขึ้นมาจากประตู คล้ายว่าจะมีคนเปิดประตูเข้ามาจากด้านนอก แต่เพราะในห้องขังขณะนั้น มันมืดจนแทบมองอะไรไม่เห็น อามจึงได้รีบยันตัวขึ้นแล้วเพ่งมองไป ปรากฏเห็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่ม ยืนอยู่ที่บริเวณนั้น เขาจ้องมองร่างนั้นอยู่นาน ซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่หันมาหาเสียที เขาจึงเรียกเบาๆ แล้วทำใจกล้าเดินเข้าไปหา ในที่สุด อีกฝ่ายจึงยอมหันหน้ามามอง หลังจากที่อามพยายามเพ่งมองดูดีๆ ก็พอจะสังเกตเห็นได้ว่า ชายคนนั้นเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ สวมชุดนักโทษเก่าๆที่มีแต่รอยสกปรก ผิวคล้ำ ทั่วทั้งตัวมีแต่รอยสักยันต์เป็นรูปสัตว์ต่างๆดูแล้วน่าจะมีความเกี่ยวพันกับไสยศาสตร์ และบนศีรษะของเขา มีผ้าคลุมผูกเอาไว้แน่น อามพยายามชวนคุยเพื่อคลายความอึดอัด แต่ชายคนนั้นไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นัก เขาเพียงจ้องมองอามนิ่งๆด้วยดวงตาดุดัน จนสุดท้าย อามจึงยอมแพ้ และถอยกลับไปนั่งที่เดิม ไม่นานนัก ชายคนนั้นก็ยอมเอ่ยปากในที่สุด มึงมีอะไรให้กูกินไหม น้ำเสียงน่ากลัวของชายคนนั้น ทำให้อามรู้สึกไม่กล้าขัดใจ เขาจึงหยิบขนมที่แม่ฝากผู้คุมมาให้ออกมา แล้วยื่นให้ชายคนนั้น แต่ทว่าชายคนนั้น ไม่เอื้อมมือมารับเสียที อามจึงตัดสินใจวางขนมไว้ที่พื้น แล้วพยายามข่มใจหลับต่อ คืนนั้น อากาศเหน็บหนาวกว่าทุกคืน เสียงฝูงหมาซึ่งพวกผู้คุมเลี้ยงไว้ ก็พากันหอนจนรู้สึกแหลมหู ทั้งน่ารำคาญ และหลอนไปในเวลาเดียวกัน อามแอบหันหน้าไปมองที่ชายคนนั้น และพบว่าเขายังคงนั่งนิ่งอยู่ที่ริมประตู ดวงตาจดจ้องไปที่บริเวณแม่กุญแจ วันต่อมาในเวลาเช้าตรู่ ชายลึกลับคนนั้นก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม คล้ายกับไม่ได้ขยับตัวไปไหนทั้งคืน ข้างตัวเขาเป็นถาดอาหารที่วางไว้ อามนั่งมองอยู่ครู่ใหญ่ ก็ไม่เห็นว่าอีกฝ่ายจะแตะต้องอะไร จึงสรุปไปว่ามันเป็นของเขา และรีบคว้าถาดอาหารมากินอย่างรวดเร็ว แบ่งกูกินหน่อยสิ เสียงชายคนนั้นดังขึ้น แต่คราวนี้เสียงมันฟังดูแหบห้าวและยานคาง จนอามถึงกับสะดุ้ง และถามกลับไปว่าทำไมจึงไม่มีถาดอาหารของอีกฝ่าย จะว่าถูกเก็บไปแล้วก็ไม่น่าใช่ ชายคนนั้นตอบเพียงว่า ไม่มีคนให้กินอะไรมานานแล้ว อามจึงแบ่งอาหารส่วนหนึ่งไปให้ ชายหนุ่มก็รับไปกินอย่างหิวโหย จนเกือบเรียกได้ว่าเป็นการสวาปาม ทำให้อามอดรู้สึกสงสารไม่ได้ ตอนที่กำลังส่งถาดอาหารคืน อามก็สังเกตเห็นว่าขนมที่เขาให้ไปเมื่อวาน ยังคงวางอยู่ที่เดิม โดยไม่มีการแตะต้อง เมื่อเอ่ยปากถาม อีกฝ่ายก็ตอบเพียงว่า ให้เอาไปกินได้เลย เพราะเขาไม่ชอบกินเท่าไหร่ อามจึงรีบแกะมันกินทันที โดยที่มีชายหนุ่มคนนั้นนั่งมองอยู่ อามเองก็มองชายหนุ่มกลับไปเช่นกัน แสงสลัวสลัวที่ลอดผ่านเข้ามา ทำให้เขาเห็นได้ชัดเจนกว่าเมื่อคืน และเห็นว่าสิ่งที่อยู่บนศีรษะของชายหนุ่ม เป็นผ้าโพกสีตุ่นๆที่พันมัดไว้แน่น อามนึกอยากจะถามว่ามันคืออะไร แล้วทำไมจู่ๆชายหนุ่มคนนี้ถึงได้มาอยู่ที่นี่ แต่เมื่อเห็นดวงตาลึกโหลไร้ประกายของอีกฝ่ายแล้ว อามก็ตัดสินใจไม่ถามจะดีกว่า ทุกๆมื้ออาหาร อามจะต้องแบ่งให้ชายคนนั้นกินด้วย อามเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คุมถึงไม่เอาอาหารอีกถาดมาส่งให้ด้วย แต่ก็ไม่กล้าถามจุกจิก เพราะกลัวว่าจะถูกกลั่นแกล้งให้อยู่ที่นี่เพิ่มอีก และดูเหมือนว่าชายคนนั้นเองก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนใจอะไรมากนัก เวลาผ่านไปราวๆ1 อาทิตย์ ชายคนนั้นดูสมบูรณ์แข็งแรงกว่าเก่า เขาบอกให้อามช่วยแกะผ้าโพกหัวออกให้หน่อย แม้อามจะรู้สึกฉงนสงสัยแค่ไหน แต่อามก็ทำตามอย่างว่าง่าย จนกระทั่งตกดึก อามเกิดหิวขึ้นมา และขนมที่เคยเก็บไว้ก็กินหมดไปแล้ว อามจึงลองเอ่ยปากขอกับชายคนนั้นดู เผื่อว่าเขาจะมีเก็บไว้บ้าง ซึ่งชายหนุ่มก็ไม่ได้ปฏิเสธ เขาหยิบเอาอาหารที่ปั้นรวมๆกันไว้เป็นก้อนยื่นมาให้ อามพูดขอบคุณและรับใส่มือมา แต่เมื่อกัดเข้าปากไปแล้ว อามก็บ้วนทิ้งแทบไม่ทัน อาหารที่รับมานั้น มันเป็นก้อนข้าวเน่าๆเหมือนจะบูดมาแรมเดือน ซ้ำยังมีหนอนไต่ยั้วเยี้ย พอกัดเข้าปากไปแล้ว กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยฟุ้งขึ้นมาจนเขาแทบจะสำลัก อามรีบขว้างมันทิ้งทันที และหันไปมองชายหนุ่มที่กำลังนั่งหันหลังให้ เขาค่อยๆหันกลับมามองที่อาม แต่แทนที่จะเอี้ยวตัวกลับมาเช่นคนปกติทั่วไป ชายหนุ่มกลับหันมาแบบ180 องศาจนคอหักดังกรอบ จากนั้นก็ค่อยๆเผยอรอยยิ้ม ริมฝีปากนั้นฉีกกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็ฉีกออกยาวไปถึงใบหู เนื้อที่ปริแตกมีเลือดสีดำไหลซึมออกมาพร้อมกับหนอนแมลงที่ไต่ออกมาจากรอยฉีกนั้น ดวงตาทั้งสองข้างของเขากลวงโบ มองเข้าไปเห็นเป็นเส้นเอ็นรุ่งริ่ง ส่วนศีรษะนั้นยุบไปข้างหนึ่ง คล้ายกับโดนของแข็งทุบ อามเผลอร้องออกมาจนสุดเสียง เขากระเถิบตัวหนีไปจนสุดขอบห้อง บทสวดมนต์ทุกบทที่นึกออกก็ถูกท่องออกมาจนหมด แต่ก็ไม่อาจจะหยุดยั้งผีร้ายที่กำลังคลืบคลานเข้ามาหาเขาได้ แผ่นหลังของอามสัมผัสกับผนังห้องอันเปียกชื้น เมื่อหันไปมองก็พบว่าเป็นรอยเลือดขนาดใหญ่เต็มผนัง ตรงจุดที่เขาเห็นว่าเป็นคราบเปื้อนในตอนแรกนั่นเอง แต่จู่ๆในห้องขังก็ปรากฏว่ามีคนอีก3 คนขึ้น ผีร้ายตนนั้นละความสนใจจากอาม แล้วพุ่งเข้าไปจัดการกับคนทั้งสามแทน มีการทะเลาะกันอย่างรุนแรง จากนั้นก็เกิดการต่อสู้จนชุลมุนวุ่นวาย ส่วนอามได้แต่นั่งตาโตมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า อย่างไม่ละสายตา ผีร้ายสามารถจัดการกับคนกลุ่มนั้นได้อย่างรวดเร็ว จนทั้งหมดลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้น จากนั้นก็มีพวกผู้คุมวิ่งกลูกันเข้ามา แต่อามสังเกตรู้ว่านั่นไม่ใช่ผู้คุมจริงๆ เพราะเขาไม่เคยเห็นหน้าผู้คุมเหล่านี้มาก่อน ผู้คุมพยายามวิ่งเข้าไปจัดการกับผีชายหนุ่ม แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถสู้ได้ เพราะผีชายหนุ่มนั้นแข็งแกร่งมาก แถมยังฟันแทงไม่เข้า จนผู้คุมบาดเจ็บไปหลายคนในที่สุด ผู้คุมคนหนึ่งก็นำเอาเศษผ้าถุงมาครอบหัวชายคนนั้นทำให้ของเสื่อม แล้วจึงค่อยเข้าไปจัดการ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะจัดการได้ง่ายนัก ผีชายหนุ่มตนนั้นถูกอัดเข้ากับกำแพง แล้วทุบศีรษะอย่างแรงจนยุบไปข้างหนึ่ง แต่ดูท่าทางยังพอมีแรง เดินโซซัดโซเซมาที่หน้าประตู คล้ายจะพยายามหนี แต่สุดท้ายก็ล้มลงสิ้นใจตรงนั้น ตรงที่ชายคนนั้นนั่งหันหลังให้กับอาร์มอยู่เสมอ จากนั้น ทางคุกก็จัดให้มีพิธีศพตามหลักศาสนา และเป็นที่เล่าขานถึงตำนานผีร้าย ที่ออกมาหลอนเหล่านักโทษที่ถูกแยกมาขังเดี่ยว จนสติวิปลาสไป บางรายถึงขั้นช็อกจนเสียชีวิต ทางคุกจึงต้องเชิญพระอาจารย์มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และสะกดวิญญาณของชายหนุ่มเอาไว้ นั่นคือที่มาของอักขระประหลาด บนกำแพงที่อาร์มเห็น และได้แกะมันทิ้งไป เมื่อรู้สึกตัวอีกที ผีร้ายตนนั้นก็หายไปแล้ว เหลือเพียงแต่ความรู้สึกสยองขวัญ ที่ยังอบอวลอยู่เต็มห้องขังห้องนี้ ทุกๆคืน อาร์มจะเห็นฉากเหตุการณ์นั้น ฉายซ้ำแล้วซ้ำอีก ภาพที่ชายหนุ่มมีเรื่องกับเพื่อนร่วมคุก ฆ่าคนเหล่านั้น ฆ่าผู้คุม และสุดท้ายก็ถูกผู้คุมฆ่า วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาแบบไม่จบสิ้น ทุกครั้งเหตุการณ์จะจบลงที่ชายหนุ่มในร่างเน่าเปื่อย มีแต่เลือด มานั่งแสยะยิ้มห้อยหัวอยู่ตรงหน้าของอาร์ม เวลาที่จะหลับตาลง จมูกของอาร์มจะได้กลิ่นเหม็นเน่าน่าสะอิดสะเอียน หูได้ยินเสียงกรีดร้อง สลับกับเสียงสวดท่องมนต์คาถา เสียงหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่ง บางครั้งตอนตื่นขึ้นมากลางดึก อาร์มจะเห็นศีรษะที่ถูกทุบจนกะโหลกยุบของชายคนนั้น นอนอยู่ในระยะประชิด จนอาร์มกินไม่ได้นอนไม่หลับ จวนเจียนจะเป็นบ้าเต็มทน แต่ผีร้ายตนนั้นก็ทำอะไรเขาไม่ได้ และแล้วก็ถึงเวลาที่อาร์มจะได้ออกจากห้องนั้นเสียที พัสดีมีสีหน้าแปลกใจที่เห็นอาร์มยังคงมีสติดี ไม่ได้คลุ้มคลั่งไปเหมือนกับนักโทษคนอื่นๆ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความดีใจเช่นเดียวกัน อาร์มเล่าเรื่องทั้งหมดให้พัสดีฟัง รวมถึงสารภาพเรื่องที่เขาแอบลอกผนังออก จนเกิดเรื่องราวทั้งหมด พัสดีบอกว่าคงเป็นเพราะอาร์มแบ่งอาหารให้ผีกิน ซึ่งเปรียบเสมือนการให้เครื่องเซ่น มันจึงมีฤทธิ์ออกมาอาละวาดได้อีกครั้ง ส่วนที่มันไม่สามารถทำร้ายอาร์มได้ อาจเป็นเพราะยังมีบุญคุ้มครองอยู่ และไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายเหมือนนักโทษคนอื่นๆ ที่เคยถูกขังในห้องนี้ อาร์มเพียงแค่หลงผิดไปเท่านั้น หลังจากอยู่ในคุกได้ราว5 ปี อาร์มก็ได้รับการปล่อยตัว เขาเปลี่ยนชื่อและนามสกุลใหม่ กลับไปเรียนในมหาวิทยาลัย และตั้งใจประกอบอาชีพสุจริตมาตลอดจนถึงวันนี้ อาร์มฝากมาเตือนทุกคนว่า ไม่ว่าอย่างไร อย่าได้เห็นแก่เงินจนตัดสินใจทำผิดเหมือนที่เขาเคยทำ เพราะไม่แน่ วันที่คุณเกิดทำผิดจนต้องเข้าคุก คุณอาจจะได้พบกับชายคนนั้นก็เป็นได้ และบางที บุญของคุณอาจมีไม่พอ จนไม่สามารถคุ้มครองคุณจากผีร้ายตนนี้ได้ เหมือนกับอาร์ม